สำหรับการที่เราไม่แนะนำให้ดื่มน้ำเย็นจัดๆหรือว่า อาบน้ำเย็นจัดมากๆนะครับในช่วงที่มีรอบเดือนเนี่ยเพราะว่าโดยส่วนใหญ่ช่วงมีรอบเดือนเนี่ยภูมิคุ้มกันของคุณผู้หญิงจะต่ำลง ดังนั้นเนี่ยหากอุณหภูมิร่างกายลดต่ำลงอย่างรวดเร็วก็จะทำให้เจ็บป่วยหรือไม่สบายได้ง่ายนะครับแต่ก็ไม่ถึงกับห้ามเด็ดขาดซะทีเดียวเพียงแต่ว่าควรจะ รับประทานหรือว่าอาบน้ำในช่วงระยะเวลาสั้นๆและเหมาะสมนะครับแต่การกระทำดังกล่าวเนี่ยนะครับไม่ได้เป็นสาเหตุที่จะทำให้ประจำเดือนหรือรอบเดือนเนี่ยผิดปกติ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประจำเดือนออกมาไม่หมดประจำเดือนเป็นลิ่มหรือประจำเดือนออกมากระปิดกระปอย สาเหตุของคำแนะนำเนี่ยมักจะเป็นเรื่องของการรักษาสุขภาพให้สมบูรณ์แข็งแรงมากกว่าครับ